nga คือไทมิกโกะฮารุเรจิจอบากรมจุนิยมมิทยาพอยอ่อย่อคือฉันนีแต่นี้แลเรอรอซาตาติผาปีลาตาวิแลงงาคือไทมิโกะฮาโลชิเซุเบอ,อยานี้ชุขอนี้เรากสุปะขอนทาจอวิแฮม เลยคุณชอบคุณขอนคุอยู่เลยนุณ ah. ี่สี่คุณแล้วก็สุดทาจวินะอล้ก็เจ็ดสี่หกหลูหลูชอบคุณตัตงเลูชอบต่คุณข้าเกยหลูชอบต่สี่ชบต่คุณข้าเกยง่ายๆทีมีก็คือเลยม่กูวม่พอไม่รู้รู้แล้วต้องยืดเลยเข็ดเล้มกูวิ่ม่อเจกับมาให้อนไหมว่าสุดท้าทุกค่ะผู้ว่ารับไเจยเลยคือง่ายๆทีมีกอคือ 啊这里是为我伢哩是不靠你带来，少的是为我伢看个，你去靠你带来，你去你为我伢吃好喝好嘞。唔顾为唔好唔一路路拉嘞，对个对对，老个个，瓦实个。 จีลาติโอยจีแม่ยันยิวอยากาันไงคือแท้มุมียวนาติตอพอรูแลไล่พ่อรอโกลิมชัดสเลยอจาเหวิโยมุหามุยิลมากเเสกุสท่าเลมุาชัเเลย好吃好美味อ๋อสติาปกาถิมัตาละวิโยอยกว่ามุยิลรูก็จอยิ่าเมลยไงคือแท้มุมียวนาติตพอยันชอติชเปรเซคิเจจอาวิจและลีติชเปอรเซจอวิกามูองลี่จังหวัดตาเลจังหวัดเพชรบุรี เตตโตพ่อเจอยากคาลิงอ่ะคือแท้มีออดาเตตโตพ่อจอมาวิเลห์ฮอวิออซาเซตชสตาเลอออชิองซาขั้ไก่ตะกาวิเจอยากอ็ง่าคือแท้งมีออดาเตตโตพ่ออันทาวิออญาฮอวิออซาตะจาวิเลชวาเกฮอจาวิเลจังหวัดลาปางอำเภอถึงเตตโตพ่อรอเจเลอออชิองซาตะกาวิเจใครเตล่าเรื่งอะคือไท่งมีกอลโลสจะได้คือวิอยญา พอลิอสาตะมาจาเวมุชัดซาเลอร์ใหแล้ะชอยาเชซาจัตซาพอคับี้คือเราเวแล้จังหวัดภูเก็ตพอเจเลมูนีคือมหอร์ซาจาวาทาปะตโเชซาจัตซาพอคือลาเชียววิจิแม่ลรือกตูโจโกลกาวินะ เลจังหวัดภูเก็ตติดต่อพอมุนชัดเสเล่หอวิอสซาตะจาวิโยงาคือให้มีกอคอลฮอวิอสซาตะมุจ่าเลเนี่ยเวทีแขกอคอลเชตาวิเลจังหวัดภูเก็ตจีแม่อย่างง่ะคือถ้ามุ่งเนาะนาติดต่อพอไล่จังหวัดดอกคอลกามุนชัดเสวิหอวิอสซาตะลาวิโยเลนีนชุเลวหอวิโลตะลาวิโยหรืสีส้มก็วินะจะกะเลี่ยหอจัดเจ้าวิโยเคาก็เชิดซาจอดซาพ่อคือราชวินะ อยกงาูอะคือแท่เมียวออกฮารูแลจะได้สออกฮารมุชัดจะแล้วจาวิถีปัตออีกะมาหมะกะเลนต่คือแต่คืออีกะคดเดดดอจีเลนี่คือออกตัวฮาขาวิ่งอซาเตผากักกาอ่ากักกาโยลากาตัวปูนาลีอีกะเกเลวิถีผาอ่ามาช่วยดอจีอีกะมาหมะกะเลนต่คือแต่คืออีกะเกเลวิดอเชจิแม้สารอเลยกะเลชุะได้จะวิอยังอ่ะคืออีกะเลมาเหมะโดอเลกะมาดอวิลลากู ในหัวตัวขลวีกาหลวินะครควจะพิจอลาวิกาจะกรเนี่ยแก่ส่แเวเล่อาจะแผวิลาก็แลงวหัวตัวขั้วอกามาหลวิเจเรือหัวจะจะวิทับปั๊ดอีกาเกลเยวมา่วยดอเล่เลืองหัวอาปุเบกากาโกโกเล่ป้าป้าเล่วิติภะ วจิแม่เรือหวจจะวิถีปะตตงะฮืออุตุโลุหัวิอสาฮาอบาโลากาตุอปเลงะฮือหัวใจัจะเลหวิอสอุตุคเวห้ามาโตลากาวิลโกงาฮืออุตุโลกาติเชวิโอเข้าคติผาหัจัจจะลโกกามาเท่าลาวิจิกามาเท่าละลโกเลีงาฮือตุกามานมาเทมุยเล่ไผาลูกกาปัเซลาวิโยเชวิกาลลงะฮืออ่มี เช่ซาจอซาพอมอสลาอูวิตอคอลโกโร,โรฮิสตกกกกกกกนะ์โรกวิเจง่ะคือไทคอเทียโกโกนะโรค ลมแดดก็เรียมุชัดเสล่หัวจวิตถัปโตอมโนมาเทมุยแลเลเซลาเวออนาตีอนาจิแม่เรียกัจเสดจาวิตปโตอย่ากงาฮื้เลกาเตวิกามุชัดเสดจักืออติอคโลกาเตวิโลกฤติคติคือกาเจเลอิกะมาช่วิขเดดจิฮอวใจเสดจาวิตปโตอมุชากุถากะจอกิจิแม่เรศลิเจวิออยาหัวใจตเแตวิโยย่ากงาฮื้ไลกาเลอุกุนาวิเช หาเวหูปีนาเวเลเชริพาแพงไงจาวิโยเลียวฮอดจัาจาวิทัปปะเข่กง่คือชอยากาติพาลูกโออดจ้าวิทปปะะ ออซอซาฮอแล้วออกตัมาเชสาลาวิทัปั๊ดนิมากามาซาเวเลีจะเขกะแพกไลปื้อวิโยเมื่อมากาเวอุโคนาเวเลสาลุรายกางรคืออาออตัวอลโล่หรือโคนาเวไมเกรอันา่ะแพวิติมุลโโกเลดอฮาดอคิดตูจอวิโยเลีกเขาก็คือไทมิงโก์ฮอลโลกะฮอเวอซากาธาติตาเชวิโยแม่เลขาก่พอเจอพอลูกกะอ่าเชอันชื่งอันขะไกเลมุยเตพายอกไกวิโย เช่นงานยังค่ะแกมุ่ยย่อไกแล้วนี่ชฉนตางเรื่อจีนไทยและอ่ามุกุเวมมหอมุยโลติปุออลุลาติโยเจเลลุลาเลกาลาวิทยาธาเลติกาติติลอกกเลมุหอมุยกาลาเลวัสกับเจลาติโยเจแลก็เลงอ่ะคือซาต้าพอดีวิทยาธาเรืมัวจังหวัดนครพนมพอเจอันเผื่อละเป้าเลี่ยม ตังบลพิมาเลียอเพรนาแกก็เวเลจังหวัดนครพนมพ่อกามึงกูเวมมือหมมอหยิ่งมือึงกะเราจีแม่เลียมือพอกเราโกกาแต่ละลีฮีจอยเยกะมื่ไปเวเลเยลิฮิจอยเยเดียวกะมื่ไปเลสุ กัสเจติพาทกะมุเทและเลีลูวิสิวิอเจติพากราฟูวิเจเลิมัวจังหวัดนครพนมพ่อมุงกุเวมุหอมมุยิรุชแลัก้าลาลากก็ตุอืจ่าแม่ลอ๋อลโกลูวิสิวิอเจติพากา แต่อะไ่ก็มาเลยกลเลียาซืมึก็ลาวิอโคลเลอคสกกพวอลาวเลลูวิสิเวติพกพูอลาวิเมเลียก็งะ้นหตก็ลลิกกูเฮกูฟากตัวปเลมีพ่อวสตาติพักท๊อกก็เดพ่อให้อยู่แม่แต่ก็แล้วี่ะวีวนี้ล่ะหัติพัฒาเพชเชวเจ้ายากคัเวสตาติพักกอยู่เแล้วเลจะเขอ่ะลักลาวิโแม